เอาละครับผมสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมก็แหม ห่างหายกันไปนานเลยนะสำหรับเกม FIFA Online สี่ นะครับผมก็สำหรับใครที่ยังคิดถึงรายการรีวิวนักเตะอยู่นะครับก็ไม่อยากให้พลาดคลิปนี้และก็คลิปต่อๆไปที่ผมจะทำมาให้คุณผู้ชมดูกันเลยนะสำหรับใครที่ยังอยากจะอัปเดตอ่าปีนักเตะระดับท็อปนะในแต่ละคลาสในแต่ละปีของเกม FIFA Online สี่ ต้องไม่พลาดรายการของผมเลยนะครับผมก็ก่อนจะรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ ซึ่งขอยกปี Best of Europe สองพันยี่สิบเอ็ด มาก่อนเลยนะ เพราะว่าเพิ่งผ่านศึกบอลยูโร สองพันยี่สิบ มานะครับ แล้วก็มีสไตรเกอร์คนหนึ่งที่เรียกได้ว่าฟอร์มโดดเด่นมากๆนะครับผมทำประตูได้เทียบเท่าคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมนะทำไปถึง ห้า ประตูอย่างแพทริกชิกนั่นเองนะครับผมก็เป็นกองหน้าอ่า ชาวเช็กนะครับผมก็สำหรับใครที่ทำ full team ประเทศเช็กเนี่ยหรือว่าใครที่ทำ full team อ่าโรม่า อาร์ บี ไลป์ซิกหรือรวมไปถึงไบเยอร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยก็เรียกได้ว่านักเตะคนนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ สำหรับแพทริกชิกนะครับก็ต้องเกริ่นกันเลยนะว่าจุดเด่นของเขาคือความเร็วครับผมที่อ่าดีเลยนะครับผมสำหรับนักเตะที่สูงใหญ่อย่างแพทริกชิกเนี่ยที่สูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบหกนะครับผมแล้วมีความเร็วที่สูงปรี๊ดนะจากที่ผมได้ใช้ซึ่งมันก็สอดคล้องกับค่าพลังดีใช้ได้เลยนะครับผมก็ เหมาะเลยนะสำหรับสไตรเกอร์ที่สูงใหญ่มีความเร็วครับเหมาะกับเกม FIFA Online สี่ และเหมาะกับทุกๆ patch ของเกม FIFA Online สี่ เป็นอย่างมากนะครับผมก็ถ้าพูดในส่วนของความเร็วจริงๆแล้วว่าผมต้องบอกว่ามันก็มีจุดพิจารณาในส่วนของสปีดต้นของแพทริกชิกนั่นแหละจังหวะการออกตัวเนี่ยอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรเพราะสปีดต้นเนี่ยไม่ค่อยอ่าไม่สูงครับไม่ค่อยสูงนะแต่มันก็ทดแทนมาด้วยในเรื่องของอ่ารูปร่างที่สูงใหญ่นั่นแหละนะเรื่องของความแข็งแกร่งจังหวะที่ต้องปะทะกับกองหลังฝั่งตรงข้ามอ่ะเรียกได้ว่าทำได้ดีใช้ได้นะถือว่ามีความเร็วสูงใหญ่แข็งแกร่งครับผมก็เป็นกองหน้าที่มีความครบเครื่องนะครับผมแต่ก็มีจุดพิจารณาในเรื่องของความคล่องตัวหรือจังหวะไปกับบอลที่ทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะต้องบอกตามตรงเลยตาม stat เลยครับผมความคล่องตัวถือว่าเฉยๆหรือไปในทางที่แย่นะสำหรับนักเตะอ่าหรือสำหรับใครที่เล่นนักเตะสายพลิ้วเนี่ยอ่าคนนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับผมแต่ก็ต้องย้ำอีกนิดนึงนะเพราะด้วยความที่แพทริกชิกเนี่ยมีพลังแฝงอ่า technical dribble นะจึงทำให้จังหวะดวลเดี่ยวหรือดวลหนึ่งหนึ่งอ่ากับกองหลังฝั่งตรงข้ามเนี่ยมักจะทำได้ดีนะครับผมมันก็มีบางจังหวะนะที่แพทริกชิกอ่ะมันดูคล่องตัวเฉยเลย <laughs> แล้วมันไปสัมพันธ์กับอ่า skill move สี่ดาวเนี่ยจึงทำให้บางครั้งย้ำนะว่าบางครั้งนะครับผมแพทริกชิกเนี่ยมันเอาตัวรอดหรือมันได้ดวลกับกองหลังฝั่งตรงข้ามถ้าหนึ่งต่อหนึ่งนะมันก็ทำได้ดีในบางกรณีนะครับผมก็สำหรับใครที่ สายทักษะผมคิดว่าแพทริกชิกอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์มากนะครับผมเป็นกองหน้าอ่าเทอะทะนะมีความเร็วสูงหาช่องดีหาพื้นที่ดีเล่นง่ายๆครับผมมีความเร็วแข็งแกร่งแล้วก็ยิงประตูได้คมจบเลยสำหรับแพทริกชิกคือประมาณนี้จริงๆนะครับผม เรื่องของการจบสกอร์อย่างแพทริกชิกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นนักเตะที่ยิงคมครับแต่ยิงไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับผมก็สำหรับ patch FIFA Online สี่ ในปี สองพันยี่สิบสอง นะผมต้องบอกเลยว่าพลังการยิงเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญแล้วนะสำหรับเกม FIFA Online สี่ ซึ่งแพทริกชิกเนี่ยเป็นนักเตะที่ยิงได้ไม่ค่อยแรง จึงทำให้การยิงในกรอบเขตโทษของแพทริกชิกเนี่ยทำได้ดี แต่พอเป็นการยิงนอกกรอบเขตโทษ เรียกได้ว่าเฉยๆเลยครับเป็นนักเตะที่ถึงแม้จะมีพลังแฝง long shot taker ยิงไกลได้ดีก็จริงแต่ว่าจากที่ผมใช้มานะยิงนอกกรอบเขตโทษถือว่าเฉยๆหรือไปในทางที่แย่เลยครับผมยิงไกลไม่ดีเลยนะสำหรับแพทริกชิกนะครับ แต่ถ้าเป็นในกรอบเขตโทษล่ะสำหรับแพทริกชิกแล้วยิงได้ทุกบริบทเลยนะไม่ว่าจะเป็นการยิงเต็มข้อนะครับผมหรือเป็นการยิงปั่นถ้าเป็นเท้าซ้ายเนี่ยหายห่วงเลยแต่ก็มีจุดพิจารณานั่นก็คือเท้าข้างขวาของเขาที่มี weak foot เพียงแค่สามเท่านั้นเองนะจึงทำให้ถ้ามันไม่ล่อเป้าจังๆเนี่ยเท้าขวาก็ยิงได้ไม่คมเลยนะครับผมนี่ก็คือจุดพิจารณาอันใหญ่หลวงอย่างหนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็ต้องยอมรับว่าสำหรับเกม FIFA Online สี่เนี่ยนะครับผม patch ที่เหมาะสมเลยหรือนักเตะที่เหมาะสมเนี่ยควรจะเป็นนักเตะที่ถนัดสองเท้าหรืออย่างต่ำนะควรจะมี weak foot สี่ขึ้นไปนะครับผมนะ ก็คงจะประมาณนี้นะครับสำหรับแพทริกชิกก็เรียกได้ว่าเป็นกองหน้าที่เก่งใช้ได้ครับผม underrate นะครับและก็เก่งจริงๆนะคือฟอร์มในบอลโลกก็ดีแล้วแล้วพอมาเล่นในเกมจริงๆก็เก่งมากๆเหมือนกันนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นนักเตะที่น่าสนใจก็เลยนำมารีวิวให้คุณผู้ชมดูนั่นแหละต่อมาก็ต้องมาพบกับอ่าเฟเดริโกอ่าเคียซ่านะครับผมสำหรับนักเตะคนนี้นะเรียกได้ว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งพุ่งแรงแรงจริงและในเกมแม่งก็เก่งจริงครับผมเก่งมากๆและมันคงจะตอบโจทย์แน่ๆเลยสำหรับใครที่กำลังทำ full team เอ่อทีมชาติอิตาลีนะครับหรือใครที่กำลังทำ full team สโมสรอย่างยูเวนตุสนะครับก็โคตรเก่งนะสำหรับเฟเดริโกเคียซ่านะคือไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับเป็นนักเตะที่สารพัดประโยชน์จริงๆเล่นได้ทุกตำแหน่งครับจะแตกจะแตกต่างกับอ่าจะคูแพทริกชิกที่เล่นได้แค่ในตำแหน่ง striker หรือตำแหน่งหน้าเป้าเท่านั้นนะซึ่งเคียซ่าเนี่ยไม่ว่าจะเล่นอ่าเป็นหน้าเป้าหน้าต่ำนะครับผมเล่นเป็นกลางรุกหรือเล่นเป็นริมเส้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นริมเส้นอ่าฝั่งไหนก็ตามเนี่ย <laughs> คือเคียซ่าทำได้ดีมาก ผนวกกับอ่าความสามารถของเขาที่มันครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเร็ว speed ต้นความคล่องตัวทุกอย่างเลยอ่ะการเปิดบอลการจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมรวมไปถึงการจบสกอร์ทำได้ดีทุกบริบทแล้วมันก็ไปผนวกกับพลังแฝงที่เหมาะเลยสำหรับนักเตะในทุกๆ patch ของเกม FIFA Online สี่ นะไม่ว่าจะเป็น Finesse Shot ยิงได้คม Long Shot Taker ยิงนอกกรอบเขตโทษหรือยิงไกลได้ดี Speed Dribbler รวมไปถึง Technical Dribbler นะผมเป็นนักเตะที่ครอบครองและหลบหลีกฝั่งตรงข้ามได้ดีรวมไปถึงเมื่อโดนเดี่ยวกับกองหลังฝั่งตรงข้ามหนึ่งต่อหนึ่งก็มักจะทำได้ดีเช่นกันซึ่งเคียซ่าเนี่ยมันมีครบจริงๆนะครับครบมากๆนะแล้วก็มี skill move ที่สูงถึงสี่ดาวจังหวะเอาตัวรอดดวลเดี่ยวกับกองหลังฝั่งตรงข้ามก็ทำได้ดีมากๆผนวกกับสองเท้าที่เขาทำได้ดียิงอ่าหรือการจบสกอร์ทุกๆรูปแบบในการทำประตูของเคียซ่าทำได้ดีหมดไม่ว่าจะเป็นในกรอบเขตโทษหรือนอกกรอบเขตโทษนะผมยิงเต็มข้อพลังการยิงก็ดีมากๆนะรวมไปถึงอาการยิงปั่นหรือยิงโค้งก็ทำได้ดีเช่นกันเรียกได้ว่าเคียซ่าเนี่ยแทบจะไม่มีที่ติเลยเป็นนักเตะครบเครื่องคนหนึ่งครับผมที่ ผมกล้าพูดได้เต็มปากว่าโคตรเก่งและเก่งมากๆจริงๆนะครับผมไม่มีที่ติเลยสำหรับเคียซ่านะ ก็จุดพิจารณาเท่าที่ผมมองก็อาจจะเป็นในเรื่องของ ความแข็งแกร่งครับผมที่ อาอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งมากนะเมื่อเทียบกับนักเตะที่สูงใหญ่นะครับผมแต่ว่าสำหรับอ่าริมเส้นนะครับผมหรือนักเตะสารพัดประโยชน์ที่อ่าตัวเล็กนะครับผมอย่างอ่าเคียซ่าเนี่ยหรือถ้าเทียบกับนักเตะคนอื่นใน อ่าแพทนี้นะผมก็รู้สึกว่าเคียซ่าเนี่ยมันแข็งแกร่งใช้ได้นะครับผมแต่ก็อันนี้อาจจะเป็นจุดพิจารณาหนึ่งที่ผมอ่าเอามากล่าวอ้างได้นะรวมไปถึงเรื่องลูกกลางอากาศอย่างลูกโหม่งอย่างเงี้ยก็อาจจะสู้นักเตะที่สูงใหญ่ไม่ได้ซึ่งนั่นก็แน่นอนอยู่แล้วนะ <laughs> ซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะเคียซ่าเป็นนักเตะที่ไม่ได้สูงใหญ่นะครับผมสูงเพียงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเท่านั้นเองนะครับแต่ก็ผมก็จะพยายาม เรียบเรียงถึงจุดเด่นและจุดด้อยเท่าที่ผมนึกออกให้คุณผู้ชมฟังนั่นแหละซึ่งโดยรวมอ่ะมันก็ประมาณนี้นะครับผมและไอ้สองคนนี้มันก็ top form เหลือเกินสำหรับบอลยูโรสองพันยี่สิบนะผมสนใจฟอร์มเขาตัวจริงไงแล้วพอค่าพลังในเกมมันสูงขนาดเนี้ยก็เลยรีวิวเลยง่ายๆนะครับแล้วก็ดันเป็นนักเตะที่ค่าพลังดีมากๆนะในปี Best of Europe อ่าสองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับก็จับมารีวิวซะเลยแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะตอบโจทย์สำหรับคนที่ทำ full team นะครับผมทีมชาติแบบอินดี้หน่อยหรือว่าอาจจะทำ full team สโมสรที่อินดี้หน่อยนะครับเพราะว่าสองนักเตะคนนี้ เขาไม่ได้เป็นนักเตะที่อยู่ในสโมสรแบบชั้นนำมากขนาดนั้นนะครับก็อ่าคิดว่าคลิปนี้จะตอบโจทย์คุณผู้ชมแล้วกันนะครับผมก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะแล้วก็ที่สำคัญที่สำคัญเลยนะครับผมก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะก็กลับมาทำแล้วนะครับผมก็ขอโทษที่ห่างหายไปนานมากจริงๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานหรือเรื่องของอะไรนะคือมันก็มีหลายๆเรื่องนะสำหรับอ่าสิ่งที่ผม อ่าไม่ได้มาทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าคราวนี้ผมก็กลับมาทำแล้วนะครับผมก็อยากให้ทุกๆคนอ่ากลับมาติดตามผมเหมือนเดิมนะครับผมก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับผมก็ อาจจะพูดตะกุกตะกักไปนะครับผมเพราะว่าไม่ได้ทำ YouTube มาปีกว่าแล้วนะเออก็คิดถึงทุกคนอ่ะจริงๆนะครับผมก็ มันตื้นตันนะกับการกลับมาทำแล้วก็ยังมีคนที่ยังดูอ่าหรือติดตามผมอยู่เนี่ยผมก็กลับมาแล้วนะผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ เย้